ฟ้าเริ่มจะมืดแล้วใช่ไหม
มืดแล้ว
มืดแล้วโอเคนั่นมึงแบบเดียวกูพยายามถือตะเกียงแล้วก็กดตะเกียงอะแล้วพยายามหาหอสังเกตการณ์กูอยู่ตรงนั้นแต่
อุ้ยอุ้ยมันตีกู
วิ่งเลยวิ่ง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 เดียววิ่งมาวิ่งมาวิ่งเรื่อยวิ่งเรื่อยๆกูบอกมึงไม่ได้ว่ะเพราะว่ากูเพิ่งเข้ามาเล่นมึงหาตรงไหนสักที่หนึ่งอะที่มันเป็นแบบว่าแสงไฟอะมันจะนำทางมึงเว้ยเพราะในป่ามันมืดมาก
มันตีกู แล้วกูต้องไปไหนอ่ะ มึงอยู่ในที่ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ชิบหายแล้ว
อ่า
เรียบร้อยว่ะ
ตาย
อุ๊ย หอสังเกตการณ์มืดแล้วตอนเนี้ย
เออกูอยู่กูอยู่ในบนหอเนี่ย
หอเหรอโอเคอยู่กูเข้าไปหามันขึ้นมาข้างบนได้นะเว้ย อุ้ย คุณรอดชีวิต ไอ้ผ่านไปวันต่อไปแล้วโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ อะไรวะ
มึงได้ยินปะ
กูได้ยิน
กูกู กูคุมกล้องวงจรปิดไง
อ๋อ กูมีตังค์เท่าไหร่วันนี้ห้าร้อยซื้ออะไรได้ถามจริงมีกล้อง
อะไร
ปืน โอ้โหแต่ไม่พอว่ะต้องไปหาเงินเพิ่มแต่ที่นี่มันมืดเร็วมากเลยอะคือเช้าแป๊บๆเป็นก็ฟ้าแดงแล้วอะ
งั้น งั้นกูอยู่หอสังเกตการณ์เดี๋ยวกูคอยดูให้
อันนี้มึงเห็นกูป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะเดินไปตรงกล้องนะเห็นปะเห็นกูป่ะ
เห็นเห็นเห็น
เออโอเค
กล้องมันมีแค่สามที่เองมั้ง มีตรง ระเบียงด้านหลังกระท่อมแล้วก็ในกระท่อม
อ๋อนี่ไงสามที่จริงด้วย
ห้องโดยสารห้องเก็บของห้องด้านนอก และนี้ตรงไหนวะ ซูมได้ไหม อันนี้อยู่ห้องเก็บของเหมืองแร่
อืม คืออยู่คนเดียวไม่ดีในป่าเนี่ยแต่ถ้าอยู่เป็นกลุ่มอะโอเคมันยังคอยรู้ว่ามันตามใคร
กูก็กดดูกล้องไปเรื่อย
เฮ้ยมีนาฬิกาด้วย เดี๋ยวนะแล้วก็มีโอ้น้ำกระป๋องขอบคุณครับ ถึงแม้ว่าน้ำกระป๋องก็ไม่ได้จะช่วยอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็เก็บไว้ก่อน อุ่นใจกว่า วิทยุทำอะไรได้
ๆนั่นดิ
อันนี้คือเวลาสามสองหนึ่งคืออะไรกลางคืนเหรอ เชี่ยกูเห็นข้างหน้าแล้ว
ตอนนี้กูเห็นผู้กูกำลังเห็นผู้คนวิ่งกันเต็ม
ตอนนี้กูกูอยู่กับคนถือปืนอยู่ใกล้ๆกับหอสังเกตการณ์แต่ว่าข้างหน้ากูกูเห็นมัน
มันอยู่ไหน กูอยู่หอสังเกตการณ์อยู่ข้างบนกำลังส่องกล้องอยู่
นั่นแหละ มันอยู่ใกล้มากท็อปเมื่อกี้นี้ที่กูเห็นน่ะตายห่าแล้วในนี้อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นบ้านมันวิ่งเข้ามาได้
กลางคืนมืดหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยกล้องไม่มีมองตอนกลางคืนไหนสัสเฮ้ยได้ยินเสียง
มาปะ เพราะว่าตอนนี้กูอยู่อยู่บ้านหลังเล็กๆอ่ะ แต่กูก็ไม่ไว้ใจว่ะเพราะว่าในนี้แม่งสามารถตบกูได้ทุกเมื่อเลยมันชอบมาแบบไม่รู้ตัวแม่งชอบย่องมาไอ้เหี้ยเนี่ย โอเคโอเค
พร้อมพร้อมกด alert
ไปแล้ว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 มาแล้ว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 เฮ้ยตรงนั้นมีน้ำกระป๋องเอาเงิน มีน้ำกระป๋องเอาเงินฮะ ขอเก็บก่อนแล้วกัน
ได้ยินเสียง
เอ้ยขอเก็บก่อน
อยู่ตรงเส้นทางพระอาทิตย์ตก
โอเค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 ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว อันนี้น่าจะซื้อปืนได้อยู่
อืม
เชี่ยเอาละ เอาละ มีคนโดนละมีคนโดน
ได้ยินแถวนี้ไว้นี่วะ
ไอ้ที่มึงส่งสัญญาณนี่คืออะไรคือแบบบอกให้รู้ว่ามันมาผ่านกล้องมาแล้วเหรอ
มึงเห็นด้วยเหรอ
ไม่รู้อะแต่แต่กูได้ยินเสียงอะตึ๊ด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 กูมาละ
กูได้ยินแถวนี้
ระวังนะ เดี๋ยวกูดูให้เพราะว่ามันชอบขึ้นมาแบบย่องขึ้นมาด้วยนะไม่มีวะ รอบเราแต่ว่าเสียงมันแบบว่าแม่งอยู่แถวๆนี้เลยอะ อ้อยกูล่วงอ่ะ
หมา
เชี่ยกูพัดตก โอ้โหได้ใช้น้ำเลยกูห้าสี่สามสองหนึ่งจะเช้าเหรอ เช้าแล้วโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ย
ฮ่า
เหนื่อย
ฮ่า โอ้ เกมนี้สนุกดีนะมันกูชอบตรงที่มันไม่มีเนื้อเรื่องอ่ะมันแบบว่าไปได้เรื่อยๆอ่ะ
เปิดวอลเรียกวอลไง
เออ หมอหนึ่งเรียกหมอสอง
มันไม่ต้องทำที่อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้สื่อสารกับเพื่อนในนี้เหรอแต่ไมค์มันก็เปิดได้นะ
กูสับไฟแม่งหมดเลยสัตว์ประหยัดไฟหน่อยประหยัดไฟหน่อย
ไปงั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่าใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพราะว่า ตอนนี้ก็เหลืออีกสองนาทีแม่งเหมือนกับเกมนั่นเลยเวลาแม่งจำกัดจัดอะเกมเอาตัวรอดเจ็ดวันอะ ไป เร็ว come on ไม่ต้องวิ่งเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้วิ่งหนีมัน แม่งกดดันจัดอะไรวะ เฮ้ยเสียงเสียง เสียงมันเหรอเฮ้ยเฮ้ย มามามา ไหนวะ อยู่ไหนไอ้เชี่ยเอ้ยไฟดับ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนชิบหายละเดี๋ยวออ วิ่ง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 เชี่ยมันอะไรกันวะเนี่ย วันโลกาวินาศเหรอวะ โอ้โหมาถึงก็มีคนตายเลยเว้ย สวยละ สวยละ เอ้ยอ้า อ้ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว วิ่งอ้าเหมือนเสียงมันตามหลังมา ไอ้อ้า ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เร็วเร็วเข้ามาในบ้านก่อนเชี่ยในบ้านก็ไม่ปลอดภัยว่ะ โอ้คุณรอดชีวิต กลางคืนแล้วตอนนี้โยโยโยตัง อยากได้ตัง โอ้โหเพื่อนเอาตังไปหมดแล้วเสียงแม่งอยู่รอบๆบ้านเลยทุกคน
ไม่เพราะว่าติด
ฝนก็ตกผีก็หลอกไฟก็ไม่มี แล้วมึงยิงทำไมอย่ามันก็รู้ตัวหรอกตอนนี้หอไม่มีใครอยู่เลยซัวละตอนนี้ทุกที่ไม่ปลอดภัยไม่มีตรงไหนปลอดภัยเลยทุกคน ขอเก็บในกันเฮ้ย มีคนตายแล้วเหรอ อะไรวะมีคนตายอยู่เรื่อยเลย ไม่ได้เห็นตัวมันเลยเนี่ย ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวนอกจากไม่มีตังค์ ไม่มีเงินน่ากลัวกว่า โอ้โหตรงหอแม่งมืดมืด ถ้ากูเป็นผีนะกูแบบกระโจนมาใส่ตัวกูแล้วเนี่ย อ่าแน่ๆข้างหลังไม่มีไม่มีไม่มี ยังไม่มีอะไร โหแล้วแม่งฝนตกมองยากมากมืดก็มืดเดี๋ยวแล้วฝนแถมยังตกอีก กูเอ้ย เอานาฬิกาไปขายได้ไหมเนี่ยเจอนาฬิกาหลายอันจัดเปิดไฟเลย
ขอโทษครับ
อุ้ยมีตังค์ drop มาขอบคุณครับโอ้โหมันกูกดสวิตช์ให้เงินมันออกมา แม่ ดีจริงๆ ปืนก็ซื้อไม่ได้ชิบหายต้องใช้ตังค์ Robux ซื้ออีกจะบ้า มึงจะเอาอะไรกูอีก Roblox ขอบคุณนะที่เปิดเพลง
ฮะมึงได้ยินด้วยเหรอ
เออกูได้ยินดิ มันจะทำให้ในนี้ไม่น่ากลัวไม่รู้แหละถ้ามันมากูใช้แฟลชถ่ายแม่งเลยเฮียตังค์สำคัญที่สุดชั่วโมงนี้ ทะเลสาบ เมอร์กี้โอ้โหแม่งโดนละมีคนโดนละท่านผู้ชมตอนนี้ บ้านไม่ปลอดภัยวะมันแคบเกินข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยแต่กูว่าบ้านมันน่ากลัวกว่าแม่งเข้ามาทีก็เรียบร้อยอะแล้วแม่งก็วิ่งไวซะด้วยนะ จะมัวหลบแต่อยู่ในบ้านก็ไม่ได้นะเฮ้ยจะเช้าแล้วดิ
ไม่ค่อย
เฮ้ย โอ้โหแม่งไปแล้วเฮ้ยเอ้ยตามไปดูมันตามไปดูมัน ไปไหนไปไหนหลบเหรอ เชี่ยแม่งหลบอยู่ในเหมืองแม่งหลบอยู่ในเหมืองด้วยดูดิ เฮ้ยอ๋อทางของมันนี่บ้านมันเหรอเนี่ยอยู่ในเหมืองมันเจอแสงไฟไม่ได้ท่านผู้ชม ว่าแล้วรู้ต้นตอมาแล้วแม่งแอบอยู่ในเหมืองแล้วมันค่อยออกมาตอนกลางคืน